เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอภิสรา เกตอินทร์ นายอำเภอคลองหลวง พร้อมด้วยนางทุเรียน ปุ่นพิทักษ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนเสียหาย จำนวน สอง หลังคาเรือน บริเวณหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เพื่อให้ความช่วยเหลือและประสานความร่วมมือในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย ในการนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้มอบหมายให้พระมหานพพร ปุญญชโย เปรียญธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยนายองอาจ นฐธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง ร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ส่งแรงใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วยค่ะ